คนที่จะหยุดแก คือฉัน เฮ้ย ไม่เลย เฮ้ย ไม่สิ พวกเราต่างหากล่ะ
ジョーカー
ターンアップ。
たった一人きり君の存在がいつか世界のすべて変えるだろう。ここにあるものは希望絶望ランゼロ始まってる。知らないという。
แบบนี้ก็ได้เหรอ
มาสไรเดอร์ดับเบิล
เอ็งเป็นเบสเต็มเมื่อไหร่เนี่ย แล้วฟันทีเดียวจบเลยจะเทพเกินไปแล้ว โอ้ยโอ้ยเป็นไรอะฟิลิป หรือว่าเพราะใช้ร่างเบสเปล่าหรอก เมื่อคืนนะสิ พอรู้ว่าวันนี้ต้องเจอศึกหนัก เลยกะจะพักผ่อนนอนไวๆตื่นมาจะได้สดใสพร้อมรับศึก เลย search Google หาวิธีนอนยังไงให้เต็มอิ่ม แล้วไงสภาพเหมือนคนอดนอนขนาดนี้ล่ะ ก็ search Google หาจนเช้าก็ยังไม่เจอเลยนะสิ หาไม่เจอเองควรไปนอนไฟเวนแต่ปัญหานอนไม่หลับในคืนสำคัญเนี่ยเกิดประจำเลย เคยลองมาแล้วหลายวิธี อย่างวิธี basic basic แบบนอนนับแกะเนี่ย วิธีนี้ได้ยินบ่อยนะ การนับแกะทำให้เราเพ่งสมาธิไปที่แกะ และสมองจะทำให้เราอยากจะนอน มันไม่ได้ผลนะสิ เพราะพอจะนับถึงพันทีไรก็ง่วงนอนทุกที ก็ยังนับเพื่อจะนอนหลับไม่ใช่เหรอฟ้า นับแกะไม่ได้ผล เลยใช้วิธีดูหนังอินดี้ดินดี้หนังรางวัลชวนง่วงน่าดูจะได้หลับ วิธีนี้ใช้บ่อยนะ ยิ่งหนังรางวัลเยอะๆนะ ยานอนหลับชั้นดีเลย เลยเปิดหนังดู ก็ไม่ได้ผลว่ะ เปิดไม่ถึง10 นาที ก็อยากเปลี่ยนเรื่องดูละ หนังมันน่าเบื่อ ชวนง่วงมาก ก็ยังดูเพราะอยากจะหลับไม่ใช่หรอฟ้า นับแกะก็ไม่ได้ ดูหนังก็ไม่ work เลยต้องใช้ไม้ตายที่ทุกคนใช้กัน นั่นคือ การอ่านหนังสือเรียน วิธีนี้ work สุด ยิ่งเฉพาะช่วงสอบ แค่หยิบจะอ่านก็ง่วงขึ้นมาทันที แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ็งคงจะไม่บอกว่าอ่านไปสองหน้าแล้วง่วงเลยเลิกอ่านอีกนะ ไม่สิ ตรงข้ามต่างหาก ข้าอ่านเพลินจนถึงเช้าเลยไม่ได้นอนเลย สรุปเอ็งเป็นเด็กเรียนหรือฟ้า